สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ตอนแรกโรยมะเขือไว้ คือเขายังไม่ขึ้นไง ก็เลยเอาถั่ว เอาถั่วมา หมกหมกไว้ ถั่วแดง ถั่วแดง ถั่วม่วง แล้วแต่ใครจะเรียก อันนี้ถั่วของน้องจี๊ด แล้วปลูกไว้เยอะมากเลยตอนนี้ แกะเมล็ดที่แก่ๆแล้วไปโรยหวาน อันนี้เผลอๆอาจจะมีพริกอยู่ด้วยนะ ใช่พริกหรือมะเขือนี่ อย่างที่บอกอ่ะ คือถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองนะ เอามาให้เอาถั่วมาให้เลื้อยตรงนี้ ตรงต้นมะตูมแขก อร่อยอร่อยนะกินกับลาบส้มตำลาบน้ำตกตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายดี เอายอดเข้าไปกิน ขับถ่ายดีนะจ๊ะ เนี่ยกินแล้วก็ขับถ่ายดีดี จริงๆสูงมากเราคอยตัดแต่งกิ่งเขานะเนี่ยไม่ให้เขาสูง เราจะได้เก็บง่ายๆหน่อย สรุป เป็นพริก หรือมะเขือ <laughs> เอาปลูกๆไปเถอะ เดี๋ยวงอกออกมาเดี๋ยวรู้เองอ่ะ ไอ้เม็ดนี้ยังไม่งอก โอ้ยป๊าป๊าอย่าเล่น ป๊าป๊าเล่นสงกรานต์กับเรา เดี๋ยวพาดูพริกก่อนพริกเอาพริก เป็นไงจะพริก ป๊าป๊าเก็บพริกไปกินแล้วเนี่ยปลูกพริกกินเองมันปลอดภัยหรือเปล่า เออเนี่ยอย่างเงี้ยเอาแกะแล้วก็ไปโรยไว้ได้แล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพริกแห้งๆเนี่ยเงี้ย แกะแล้วไปโรยไว้เนี่ยเดี๋ยวก็งอก วางแบบ เนี่ยเราเอาอะไรมา น่าจะเป็นมะเขือเปราะม่วง ไม่แน่ใจ โรยๆไว้ วางไว้อย่างงี้พอย่อยสลายเดี๋ยวก็งอก <laughs> จริงๆนะถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง โอ้ยโสมโสมต้องปลูกไว้โสมศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นต้องปลูกไว้นะจ๊ะ ตัดขยาย ไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวเป็นเมล็ดพันธุ์ร่วงไหนก็งอก กินดีมีประโยชน์ด้วยบำรุง กำลังได้เป็นอย่างดี เอาไปผัดเอาไปรวมมิตรเลยผัดรวมกับผักโขม เอ่ออ่อมแซบ แล้วอะไร ผักเป็ด เอาไปรวมรวมกันเนี่ยคะน้าเม็กซิโกได้หมดอ่ะ เราก็จะได้กินผักรวมมิตร ปลอดสารของเราที่ ได้ธาตุอาหารสารอาหารเยอะแยะแต่แปะเป็นลม ฮะ นี่มะนาวทูนเกล้า ไร้เมล็ด ตอนที่ ป๊าป๊าเราซื้อมาเนี่ยมีลูกติดมาด้วยไง อืม มี เออเขามีลูกติดมาด้วย ลูกสี่สามีแปด <laughs> ลูกติดลูกติด ลูกสี่สามีแปด เดี๋ยวเราก็จะพยายามบำรุงเขาหน่อย เขาก็ติดดอก ติดดอกออกมาเรื่อยๆ ปลูกพืชปลูกผักก็ต้องดูแลให้ดีๆ คือขยันให้ปุ๋ยแค่นั้นเอง พอดีมาเก็บมากวาดใบไม้ไง ก็เลยไหลเลย ย่อย่อนี่ลูกยอเดี๋ยวเอาขึ้นปกคลิปด้วย เอาทำ short video ด้วยจ้ะ ทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง หรือมีปัญหาสุขภาพก็พักแค่นั้นเอง หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกวาดก่อนนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันเด้อ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ยิ่งอายุมากยิ่งต้องดูแลให้ดีๆ เช้าๆนี่โอ้โหนี่ แตกยอดแตกใบยอด อันนี้มะม่วงลูกใหญ่ๆอ่ะจำชื่อจำพันธุ์ไม่ได้หรอกเขาคู่กับ มะม่วงเขียวเสวย ปลูกคู่กันเขียวเสวยนะ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวกวาดต่อ อย่าลืมนะจ๊ะ ถ้ารักการปลูกก็ต้องดูแลให้ดีๆ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง แค่นี้นะ